คฤหาสน์เจดีมวยไทยยิม ฟิตซ้อม ชกกับยอดซุปเปอร์ ดาบบันสารคาม วันที่ 11 เมษายนนี้ ที่วัดป่าวังน้ำเย็นอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม หัวหน้าค่ายครับมิสเตอร์เจดี จับเป้าให้คฤหาสน์ สวัสดีครับแฟนมวยตอนนี้ผมอยู่ที่ค่ายมวยเจดีมวยไทยยิมบ้านดงน้อยอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์
สวัสดีครับผมคฤหาสน์เจดีวาทยิมจะชกกับ ยอดซุปเปอร์วันที่ 11 เมษายน
ที่จังหวัด
ที่จังหวัดมหาสารคามครับ
มั่นใจจะชนะไหม
ชนะครับเพราะว่าเคยชนะมาแล้ว เพราะว่าซ้อมดีชนะ
เคยชนะมาแล้วไฟนี้ซ้อมดี จะย้ำแค้นได้อีกครั้ง ใช่ไหม
ใช่ครับ
เอาฝากให้แฟนมวยไปเชียร์เราเยอะๆหน่อย
ฝากให้แฟนไปเชียร์เยอะๆหน่อยครับ
สู้เต็มที่แน่นอนครับ
ครับ
สวัสดีครับคุณ JD, JD Gym. Super Ice, he trains very hard. He's been training here for 4 years. He's had a lot of fights, and he's ready for the fight on number 11. He'll be ready to go, 100%.
ค่ะสวัสดีค่ะ คุณเจดีบอกว่าซูเปอร์ไอซ์อ๋อชื่อเก่าซูเปอร์ไอซ์ตอนนี้ชื่อคฤหาสน์เจดีจิม ฝึกซ้อมเต็มที่ค่ะ อยู่กับค่ายเจดีมวยไทยยิมมา 4 ปีและซ้อมตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะ เขาฝึกซ้อมเต็มที่วันที่ 11ที่มหาสารคาม ชนะแน่นอนค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ
นี่คือทางหัวหน้าค่ายแล้วก็ตัวนักมวยครับ ชกวันที่ 11 เมษายนนี้ครับที่มหาสารคามครับ ยืนยัน ไฟนี้ จะไม่ทำให้แฟนมวยผิดหวังครับในทางฝ่าย ทีมงานเพชรยินดีอีสานครับต้อมราชภัฏครับ
สวัสดีครับก็ฝากแฟนมวยครับไปดูยอดไอแอดคลาสสิกอีกหนึ่งคู่ครับยอดซูเปอร์กับคฤหาสน์ครับแก้มือกันเพราะว่าคู่นี้ชกกันมาสนุกมากครับพลิกล็อกวันนั้นครับคฤหาสน์เฉือนชนะไปแบบสนุกคู่ขี้ครับก็อยากให้แฟนมวยมาติดตามครับ 11 เมษายนครับคู่เปิดหัวครับ
เปิดหัวคู่แรกนะครับ
ครับผม
รายการศึกใหญ่ 11 เมษายนนี้ที่วัดป่าวังน้ำเย็น อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม แฟนมวยห้ามพลาดครับ